อึ้งนอนดึกส่งผลอ้วน เหตุฮอร์โมนแปรปรวน การนอนดึกหรือว่านอนบ่พอสิส่งผลให้เกิดอาการเปลี่ยนแปลงกับร่างกายก็คือ ข้อที่ 1 ฮอร์โมนเครียดหรือว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลกระตุ้นให้รู้สึกอยากอาหารหวานๆหรือว่าน้ำตาลหลายกว่าเดิม ฮอร์โมนหิวหรือว่าเกรลินสิส่งผลให้หิวเป็น2เท่า ข้อที่ 2 ฮอร์โมนความอิ่มหรือว่าเลปตินสิหลั่งลดลงส่งผลให้รับประทานแล้ว แต่ว่าก็รู้สึกว่าบ่ค่อยอิ่มจนกลายเป็นการกินหลายเกินไป และหากอยู่ในช่วงวัยรุ่น ถ้าเกิดว่าเฮานอนดึกก็สิส่งผลเฮ็ดให้เตี้ยอีกด้วย ข้อที่ 3 เขานอนช่วงเวลา 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาบ่นอนดึกกว่าเที่ยงคืนบ่เล่นมือถือคอมพิวเตอร์ หรือว่าเบิ่งโทรทัศน์ 30 ถึง 60 นาทีก่อนนอน แสงสว่างจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้สิส่งผลให้นอนบ่หลับได้ แล้วก็อย่าดื่มชากาแฟ 6 ชั่วโมงก่อนนอน จัดห้องให้มืดสนิทเงียบ อุณหภูมิพอเหมาะ ตื่นนอนในเวลาใกล้เคียงกันซุมื้อ อันนี้ก็คือแบบว่าเขาวิจัยมาแล้วเนาะว่าการนอนดึกนี่สิส่งผลให้เฮานี่แบบว่าอ้วน เพราะว่าเฮาก็สิเกิดการแบบหิวนั่นหิวนี่หลายกว่าเก่าจั่งซี้แหม ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ทันนอน หรือว่าเฮายังเล่นมือถือหรือว่าเบิ่งโทรทัศน์อยู่จั่งซี้ก็สิเฮ็ดให้เฮา